เรื่องลับวิญญาณหลอน เรียกมาขึ้นรถ แม่ผมมักจะเล่าให้ผมฟังว่า เมื่อสมัยที่ผมยังเด็ก ผมจะชอบทักอะไรแปลกๆอยู่เสมอ เช่น ตอนที่ผมไม่สบาย แม่น่ะพาผมไปอาบน้ำหน้าบ้าน ผมก็ทักขึ้นมาว่า แม่ ลุงเขามาหาใครอะ ทั้งที่ตอนนั้นน่ะไม่มีใครอยู่เลย หรืออย่างตอนที่ไปบ้านยายที่สุพรรณ ผมก็เคยทักว่ามีคนใส่ชุดขาวเดินอยู่หลังบ้านมาหาใครก็ไม่รู้ และหลังจากนั้นมา2 วันก็มีคนแถวบ้านยายตาย อะไรแบบนี้เป็นต้นครับ ซึ่งผมเองนั้นก็จำไม่ค่อยได้เพราะว่ายังเด็กมากๆแต่ว่ามันมีอยู่เหตุการณ์หนึ่งที่ผมจำได้ดีและก็มั่นใจว่าสิ่งที่ผมเห็นนั้นมันคือวิญญาณครับ ตอนผมอายุสัก10 ขวบได้ ผมอยู่จังหวัดปราจีนบุรีอยู่กับปู่ย่า วันหนึ่ง ผมเองต้องไปงานศพกับพ่อแม่ที่จังหวัดชัยนาท เป็นงานศพของใครเนี่ยผมก็ไม่รู้จักครับ แต่เป็นคนที่รู้จักกับญาติครับ เราไปกันทั้งหมด2 คันเป็นรถกระบะทั้งคู่ ตอนขาไปน่ะผมนั่งรถพ่อไปด้วยความเป็นเด็กผมเลยนอนหลับตลอดทาง ไปตื่นอีกทีหนึ่งก็คือบ้านยายที่สุพรรณบุรีเลย เพราะว่าต้องมารับญาติคนอื่นๆที่ไม่มีรถเพิ่ม แล้วก็เลยถือโอกาสค้างคืนเยี่ยมยายด้วย1 คืน เช้าวันต่อมาถึงจะออกเดินทางไปวัดที่จังหวัดชัยนาทครับ พอมาถึงวัดทุกคนก็ช่วยกันจัดงานตามปกติ ช่วงเย็นก็ทำอาหารเลี้ยงแขกที่มาฟังพระสวด จนเวลาประมาณ4 ทุ่ม แม่ผมเองก็ขอตัวกลับไปที่สุพรรณก่อน แต่พ่อผมยังกลับไม่ได้เพราะปู่ยังนั่งกินเหล้ากับพวกลุงๆอีก2 คน พ่อบอกให้แม่น่ะกลับไปก่อนคันหนึ่ง พาญาติคนอื่นๆน่ะกลับไปด้วย และด้วยความที่ผมติดปู่มากผมเลยขอรอกลับพร้อมพ่อผมแทน ผมก็เล่นอะไรไปตามภาษาเด็กครับ เวลาผ่านไปจนกระทั่งเที่ยงคืนกว่าๆปู่กับลุงๆเนี่ยที่กำลังเมาได้ที่ก็เก็บของเตรียมตัวกลับกันแล้ว ผมเลยขึ้นไปนั่งรอบนรถก่อน แล้วหันไปมองข้างหลังกระบะ เห็นปู่ผมขึ้นมาบนกระบะหลังเป็นคนแรก แล้วหันไปเรียกพวกลุงๆว่า ทำอะไรกันเฮ้ย ช้าชิบหายเลยรีบขึ้นมาให้หมดเลยนะเว้ยจะได้กลับ ตอนนั้นสิ่งที่ผมเห็นคือมีลุงผม2 คน แล้วใครไม่รู้ครับตามมาด้วยอีก2 คน รวมเป็นทั้งหมด5 คนด้วยกัน ที่อยู่หลังกระบะ ผมก็ไม่ได้เอะใจอะไรเลยคิดว่าคงเป็นญาติๆนี่ละที่กลับไม่ทันรอบแรก แล้วพ่อผมก็ขึ้นมาขับรถออกไป โดยที่ผมนั้นหลับไปตามระเบียบครับ ผมมาตื่นอีกทีหนึ่งเพราะว่าปวดฉี่มาก ไม่รู้ว่าอยู่แถวไหนแล้ว รู้แค่ว่าสองข้างทางนะค่อนข้างรกมีหญ้าขึ้นสูงมาก แล้วก็แทบไม่มีบ้านคนหรือปั๊มน้ำมันเลย ผมเลยบอกให้พ่อจอดข้างทางก่อนเพื่อจะลงไปฉี่ พ่อผมก็จอดให้แล้วก็บอกผมว่าให้ไหว้ก่อนด้วยนะค่อยฉี่ พอผมลงปุ๊บมองไปทางกระบะหลังเห็นปู่กับลุงลุงก็ลงมาฉี่ด้วยเช่นกัน แต่ตอนนี้ผมเห็นมีแค่3 คนครับ ผมก็แปลกใจแต่ก็ไม่ได้ถามอะไร พอผมฉี่เสร็จขึ้นรถมาปุ๊บผมได้ยินเสียงปู่ตะโกนว่า เฮ้ยจะเยี่ยวอะไรกันนานนักหนาวะ รีบขึ้นมาเลยจะได้ไปต่อ ผมหันไปดูที่กระบะหลังปรากฏว่ามีคนทยอยขึ้นมาจากไหนไม่รู้ครับเกือบ10 คนได้ และไอ้2 คนก่อนหน้าที่ผมไม่เห็นตอนลงไปฉี่เขาก็ยังอยู่นะ อยู่ด้านในสุดของกระบะติดกับกระจกหลังที่ผมมองอยู่เลย ผมเห็นแบบนี้ก็เลยบอกพ่อ คนมาจากไหนไม่รู้เยอะแยะ มาขึ้นรถเรา พ่อผมหันไปดูบอกไหนไม่เห็นมี แต่พอพ่อ หันมามองผ่านกระจกสองหลังเท่านั้นล่ะครับพ่อผมถึงกับสะดุ้งเลย ผมไม่ได้ยินพ่อพึมพำออกมาเบาๆว่าแม่งเอ้ยมาจากไหนกันวะเนี่ย พ่อผมขับรถเร็วมากเลยครับประมาณ140บวกได้ พอเจอวัดที่ใกล้ที่สุดแกก็เลี้ยวเข้าไปทันทีหากุฏิพระที่ใกล้ที่สุดแล้วก็จอดรถบีบแตรพระในกุฏิก็ออกมาพ่อผมบอกว่า ช่วยทีหลวงพี่ผีเต็มหลังรถเลย พระก็เลยวิ่งไปตามเจ้าอาวาสให้ปู่กับลุงลุงน่ะที่อยู่ในอาการกึ่งเมา ถึงกับส่างเลยครับ พอได้ยินพ่อผมพูดแบบนั้นรีบกระโดดออกจากหลังกระบะ วิ่งเข้าศาลาเลย รวมถึงพ่อแล้วก็ผมด้วย พอเจ้าอาวาสออกมาท่านบอกคำแรกเลยครับว่า ไปชวนเขาขึ้นรถมาได้ยังไงเลยโยม ผมเล่าทั้งหมดที่เห็นให้ท่านฟัง ก่อนที่คนอื่นจะพูดอีกครับ ท่านก็เลยสวดมนต์แล้วก็เอาน้ำมนต์มาพรมรถให้ครับ ผมจำพิธีกรรมเหล่านั้นไม่ค่อยได้แล้ว จำได้แต่ว่าคืนนั้นต้องนอนที่วัดกันทั้งหมด ตื่นมาตอนเช้าเจ้าอาวาสเลยบอกว่า เนี่ย พวกโยม เวลาอยู่ตามวัดหรือที่เปลี่ยวๆ ถ้าจะเรียกใครขึ้นรถนะ ให้ขานชื่อเขานิดนึง ไม่อย่างนั้นวิญญาณสัมภเวสีแถวนั้น เขาจะคิดว่าเรียกเขา พอผมได้ยินพระท่านพูด ผมถึงกับรู้เลยครับว่าสิ่งที่ผมเห็นนั้นมันเรียกว่าวิญญาณ แต่ผมโชคดีอยู่อย่างก็คือว่า เขามาแบบเหมือนคนธรรมดามากๆจนผมมาดูไม่ออกเลยครับว่าคนหรือผี เพราะด้วยจิตสำนึกของผมแล้ว ผมคิดเสมอครับว่า ผีคงจะต้องหน้าเละๆน่ากลัวครับ และนั่น ก็คือเรื่องราวทั้งหมด กราบขอบพระคุณนะครับที่ติดตาม แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ